คะ ขออีกคนหนึ่งนะคะ พอคุณธนาธรก็ต้องพูดถึงอาจารย์piyabutrกันหน่อยนะคะ
ฮะ
คือช่วงนี้เนี่ยก็คนก็อินกับเรื่องโควิดใช่ไหม
ครับ
คุณอาจารย์piyabutrก็ต้องโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับโควิดสักนิดนึง แต่เป็นการโพสต์ที่คนก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่า
อืม
ความตั้งใจในการโพสต์อันเนี้ย หมายความว่ายังไง
อืม
นะคะ โพสต์ของpiyabutrแสงกนกกุลค่ะ ได้โพสต์ Twitter นะคะ บอกว่าเป็นการแชร์ข่าวนะคะ รีทวีตข่าวข่าวหนึ่ง แล้วบอกว่าเนี่ยเป็นการประท้วงมาตรการโควิด ของคนทำงานดนตรีศิลปะวัฒนธรรมที่ปารีส ตอนนี้เพลงนี้ถูกใช้ไปทั่วในการรณรงค์ออกไปเล่นดนตรีกลางแจ้งเหมือนที่ชีวิตเคยทำกันมาตามสถานีรถไฟ
อืม
คนก็เลยตั้งคำถามว่าโพสต์แบบนี้ คือยังไง
จะสื่ออะไร
จะสื่ออะไร
คือเอาแหละ ผมเห็นคุณpiyabutrออกมาตอบโต้คนที่ไปวิจารณ์เขาไอ้โพสต์นี้นะ บอกว่าอ้าวทำไมอ่ะ แค่แชร์ข่าวแบบนี้เนี่ย พวก ไอ โอ เดือดร้อนอะไรด้วย
อืม
นะ คือจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเดือดร้อนอะไรจากการแชร์ข่าวหรอก คือจะตีความว่าเป็นการแชร์ข่าวเฉยๆก็ได้ แต่เนื่องจากว่าพฤติการที่ผ่านมาของคุณpiyabutrเนี่ย มักจะโพสต์และมันมีนัยยะเสมอๆไง
ใช่ค่ะ
นะ อย่างตอนเผาธงชาติ
ค่ะ
นะ
มีคนไปตอบโต้คุณpiyabutrนะคะ คือคุณpiyabutrเนี่ย คือพอมีคนไปตั้งคำถามเยอะว่าคุณpiyabutrต้องการอะไรกันแน่ต้องการที่จะ
อืม
ปลุกให้คนออกมาแบบนี้เหมือนที่ฝรั่งเศสหรือเปล่าคุณpiyabutrก็ไปแก้ บอกว่าถ้าการโพสต์เล่าเรื่องจากประเทศต่างๆ คือการปลุกปั่นไปหมด คงไม่ต้องมีการรายงานข่าวต่างประเทศ ไม่ต้องเรียนรู้จากประเทศต่างๆ จากโลกใบนี้แล้วกระมัง จะปฏิบัติการ ไอ โอ ก็ทำไปผมไม่เคยว่าไม่เคยฟ้อง แต่อย่าใช้ความเท็จให้มากนัก ทีนี้มีผู้ใช้ Twitter ชื่อว่าคุณต้นปฏิวัติค่ะ ก็เลยได้โพสต์ตอบกลับไปที่คุณpiyabutrบอกว่า แล้วการพูดเรื่องเผารูปกษัตริย์ในสเปนของน้องpiyabutr
อืม
ส่งผลต่อระบบความคิดให้เยาวชนกล้าเผาพระบรมฉายาลักษณ์จนเยาวชนเหล่านั้นโดนคดีหรือไม่ครับ ในขณะที่น้องยังสบายใจนั่งอยู่หน้าจอพี่อยากให้น้องเตือนสามนิ้วบ้าง อะไรไม่ควรทำไม่ใช่เสนอทำนองว่าลองทำดูสิเมืองนอกเขาทำกันเป็นต้นลองดูนะครับ
ครับ คือถ้าเกิดคนไปเอาอย่างฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ ก็เห็นอยู่แล้วว่าฝรั่งเศสวันนี้ ประเทศในฝันของใครบางคนเนี่ยนะครับ ล็อกดาวน์รอบสามแล้ว
ค่ะ
นะครับ ขณะที่ประชากรเขาเนี่ยพอๆกับเรา ขนาดประเทศพอๆกับเรา แต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย ตอนนี้ฝรั่งเศสขึ้นไปเป็นอันดับสี่ของโลกแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่เอ่อผมต้องบอกกันว่า พวกน้องๆเยาวชนทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ที่คุณแบบแหลมเหลือเกิน คุณห้าว คุณร้อนเหลือเกินเนี่ยนะครับ แต่คนที่เขาฉลาดเนี่ยนะ เขาปล่อยของแล้วเขาก็อยู่ในที่ตั้งแล้วเขามีศิลปะในการปล่อยของคุณอธิยา
อืมอืม
ใช่ไหม เนี่ยอันนี้ผมแชร์ข่าวมีไม่มีปัญหาอะไรเหรอผมไม่ได้ไปปลุกปั่นอะไรทั้งหน่อยนึงเนี่ยนะ
อืมอืม
นี่คือคนแบบนี้แหละนะไม่ติดคุกฮะ
คือคนที่อยู่รอดปลอดภัยค่ะ
อ่าอยู่รอดปลอดภัยแต่ว่าผลพวงของการปล่อยของของเขาเนี่ยคนที่รู้เท่าไม่ถึงการคนที่หิวแสงเขาไปงับของของเขามานะ
ฉันไม่เคยเห็นอาจารย์piyabutrแนะนำเด็กๆเลยนะคะว่าถ้าอยากจะพูดถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างที่ผมอย่างที่พี่ทำอย่างที่อาจารย์ทำเนี่ยโดยที่ไม่ติดคุก
อืม
เด็กๆจะต้องทำยังไง
อย่าหยาบคายอย่าก้าวร้าวอย่าไปล่วงละเมิดอะไรต่าง
ซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับของอาจารย์piyabutrเลยนะที่อาจารย์piyabutrทำมาตลอดคืออาจารย์คือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ใช่พูดไม่ได้นะคะไม่ใช่พูดไม่ได้ไม่ใช่แตะไม่ได้
ๆอ่า
อาจารย์piyabutrพูดมาตลอดบนเวทีวิชาการแล้วก็ไม่ได้ติดคุก
อืม
แต่ว่า เด็กบางคนที่ห้าวมากแล้วก็ไปเอาความคิดเข้ามาแล้วไปพูดเนี่ยติดคุกกันเป็นทิวแถวทำไมที่ผ่านมาอาจารย์piyabutrไม่เคยแนะนำเด็กๆบ้างว่า อาจารย์ทำยังไงถึงไม่ติดคุก
ไอ้ที่แล้วก็แล้วไปแต่ว่าไอ้ที่ใหม่ๆเนี่ยก็ควรจะบอกว่าเออเนี่ยมีตัวอย่างแล้วนะ
อืม
คดีขึ้นไปเราจะเสียเปรียบนะเพราะเราอย่าไปแตะเรื่องนี้เราอย่าไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม อืม
แล้วไอ้ที่ติดคุกหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ก็ไม่ใช่เพราะว่า พูดถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะ ไปดู รายละเอียดในพฤติการแห่งคดีของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีเข้าข่ายอะไรยังไงบ้างนะครับ
ซึ่งอาจารย์piyabutrไม่เคยทำไงคะเพราะอาจารย์รู้ว่าถ้าทำแบบนั้นแล้วเนี่ยมันจะสุ่มเสี่ยงต่อคุกนะคะก็เลยไม่ทำนะคะ
อ่า
อ่ะก็